สวัสดีท่านผู้ชม ที่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับช่องลูกอินอะไรไม่ใช่ลูกอินสิ ซีโร่ซีโร่ซีโร่คุงนะก็ซีโร่คุงครับก็ เปลี่ยนช่องแล้วนะก็วันนี้มี FC ท่านหนึ่งมาขอ test clan นะก็ ผมก็จะเอาเข้านะโอเคก็ ถ้างั้นก็ให้ test ไปก่อนกันก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยมา พร้อมละ
I have a dream,
ครับได้เลย
I'll make it happen with some work and belief.
ผมขอพิมพ์พร้อมแล้วกันนะ
So I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
ไป
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.
ให้ภาพมันชัดจัง โอ้โห
Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the
โปรแกรมมาถึงนะภาพไม่ชัด ไปพร้อมละนับแล้วไปตกตกตก ตกตกไม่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  มาต่อต่อ โอ้โดนโยรุ จับล็อกยิงป้าบป้าบป้าบ โอ้เกือบโดนคอมโบหนึ่งอะ ดูดหนึ่งโดน ยิงไปอีกโดนอีกป้าบป้าบ โอเคเขาแพ้ผมนะฮะก็นี่ผมก็ได้เข้าเนาะก็ เดี๋ยวมาพี่กันสไตล์ดีกว่าโอเค ทำไมผมถึงเก่งขึ้นนะก็ พอดีไปฝึกกันมาเยอะกับคุณปาล์มนะฮะพอดีคุณปาล์มโดนแฮกรหัสแล้วก็ แลกรหัสกับคนอื่นแล้วก็นู่นนี่นั่นโดนแฮกนะก็ได้ไปเปลี่ยนรหัสเนาะก็เวลยังไม่ทันไปให้เขาฟาร์มไปก่อน เขาก็นู่นนี่นั่นนะก็ผมก็จะ มาพีพีต่อเลยเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเขาไปทำอะไรไปไปไป นี่เขาน่าจะอยู่คาเฟ่ใช่เขาอยู่คาเฟ่ แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนดาบนะฮะ แล้วเขาก็กดฆ่าตัวตาย แล้วเขาก็มาใหม่นะฮะนี่ต่อหน้าผมเลยนี่ อยู่ที่เขาจะบอกอะไรเขาบอกอยากขออีกรอบได้ไหมแล้วผมก็ขอบอกว่าได้เลยเนาะโอเคไป เอาผมได้แข่งกันสองตาอยู่แล้ว ไปไปไป
I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just
มันยังอื่นน่าจะมา กลางมา ไปไปไป
Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want It all. When you finally get that call, you get ready, take it on.
เข้ามาแล้วฮะก็ขอบอกพร้อมเลยกันโอเค ก็นับได้เลยนะฮะนับได้เลย สามแล้วนะฮะสามแล้วนะฮะสองแล้วนะฮะหนึ่งแล้วนะครับ ไปไปลุยละ ไป โอเค หาจุดอ่อนเลยหาจุดอ่อนนะต้องหาจุดอ่อนว่าเขากำลังจะทำอะไรกันแน่เขาโยรุมาแล้วฮะ กระโดดอีกสองอีกหนึ่งฮะ
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now,
ป้าบ ตกลงมานั่นแหละว่าละนี่แหละนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้เกือบโดน โอ้เขาทำแข่งมาแล้วฮะ จริงๆเปิดปิดฮาคิก็ดีก็เม่นเหมือนกันก็ควรทำเหมือนกันนะฮะ มาใส่ skill ป้าบป้าบป้าบ โอเคครับโดนครับ แพ้นะแต่ผมเองก็ได้ให้เขาเข้าอยู่ดีนะก็ โอเคไปเจอกันตอนที่ผมให้เข้า ก็ผมก็ดาวเข้า clan นะชื่อ IQZ101 นะครับก็ โอเคครับก็ ผม add แล้วเขาเนาะ add เขาแล้วนะครับก็ เขาก็บอกโอเคนะโอเคเลย ก็นะฮะก็ แล้วเราเขาเข้า clan ก่อนนะครับก็ ดูเขาอาจยังไม่เข้านะก็ เราก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาจะเข้าไหมครับ ก็ เด้งเด้งไม่ได้เด้งสิกดผิดกดผิด ก็นะครับก็ เขาอาจจะเข้าแล้วนะฮะก็ดูเขาเข้ายังเอ่ย เขาเข้ายังเอ่ยก็เข้าแล้วนะเขาเข้าแล้ว ก็เขาชื่อ IQZ101 ฮะ FC ผม ค่าหัว 1,525 2,500,000นะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าแคนนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so